สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ถูกหามส่งเข้าไอซียูด่วน ส่งกำลังใจ นักแสดงชื่อดัง ถูกหามส่งเข้าไอซียูด่วน จากกรณีที่เพจดาราภาพยนตร์ได้เปิดเผยว่าแฮชแท็กส่งกำลังใจ อ๊อดซีอุย เทิดพรหมโนไพบูลย์ แอดมิดโรงพยาบาลด่วน เม็ดเลือดขาวสูง และติดเชื้อ ขอส่งกำลังใจให้กับพี่อ๊อดซีอุย เทิดพร มโนไพบูลย์ อดีตนักแสดงชื่อดังรับบทซีอุย ในละครชื่อดังได้ล้มป่วยด้วยอาการอาเจียน มือไม้สั่นหมดแรง ครอบครัวนำตัวส่งโรงพยาบาลแปลงยาว ฉะเชิงเทราแพทย์วินิจฉัยเบื้องต้นว่าน่าจะมาจากการติดเชื้อในกระแสเลือด จึงได้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลวิภาราม ซึ่งแพทย์ได้ตรวจพบว่ามีเม็ดเลือดขาวสูงกว่าปกติ และให้ยารับประทาน และจะให้กลับบ้านได้ และเมื่อกลับมาพักที่บ้านแล้วมีอาการไม่ดีขึ้น ครอบครัวจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลแปลงยาวอีกครั้ง และตรวจพบเชื้อ มีอาการถ่ายเหลว นอนที่โรงพยาบาลแปลงยาว1คืน วันรุ่งขึ้นอาการไม่ดีขึ้น จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภารามพัฒนาการ แพทย์รับตัวไว้ในห้อง ICU ดูอาการให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ ICU ต่อมาพบว่ามีอาการปอดข้างขวาล่างอักเสบเพิ่ม และมีการติดเชื้อ แพทย์จึงนำเชื้อที่ตรวจพบนั้นไปเพาะเชื้อเพื่อวิเคราะห์ดูว่าเป็นประเภทไหน ซึ่งโชคดีที่ครอบครัวนำตัวส่งโรงพยาบาลทัน ตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ